อันนี้ไข่อยู่เนี่ยเฮียกูไปอยู่กับไอ้เฮียลิงได้ไหมตอนแรกกูอยู่พี่หมอ
กระสุนลูกซองผมให้ไปหมด เฮ้ยตกอีกลำแล้ว
โอ้โหลำแรกลำสอง
นี่ลำสองอยู่ทางขวาเนี่ย ลำแรกนี่หว่าทางขวาเนี่ย
ข้างหน้าเราเลยอีกทีนึง
หมอมายังอยู่ไปกับหมอได้
ไหนพี่อยู่ไหนไป
ไม่ดึงมาแทง ล้อกำแพงไปเนี่ย
ขวา ไปดอกขวาลูก มีอะไรบ้างอ่ะในห้อง
โอ้ยหูฟังดับไอ้เหี้ย
วางดับอีกแล้ว เหมือนทันน่ะ
มันต้องมีคนทุบมาละ ผีวะ
ไม่คนหรอก
เดี๋ยวดูไปละ ดูเนินขอบเอ้ยมี
อยู่ไหน ผมอยู่ข้างหลังนะ อยู่ไหนอยู่ไหน
หน้าพี่ตรงหน้าข้ามเรา
เห็นได้ยัง
โดนระเบิดมันใช่ไหม
ระเบิดเหรอ
ยิงโดนระเบิดมัน
โดนระเบิดมันโดนระเบิดมัน ตายแล้วมั้ง
ตายแล้ว
ไม่น่าตายนะจะสลบหรือเปล่า
ตายยิงโดนระเบิดมันเนี่ย
ถ้ายิงโดนระเบิดมันสลบไม่ใช่หรอ
ปวดขี้อ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่เนินเขานู่นนะ
เออเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูเองเดี๋ยวพี่
ไป
ตาม
อย่าไปกับหมอ
โอ้ยเฮียผี
อะไรวะ พี่ยิงนะ
ไม่รู้มีอีกตัวป่ะนะ
ต้องมีดิ
ตอนนี้อยู่ใกล้จุดเกิดมั้ยเนี่ย
รีบทำทุกคนจะทำอะไรก็รีบทำปวดขี้
ออกมาจากอูแก๊สแม่งไกลด้วย เนินเลยใช่ไหม
โอ้ยปวดขี้
มีกระเป๋ามอสแบบตรงเนี้ย
Dot เก็บให้พี่ได้ไหม
กูเข้าไป AFK ในคุกก่อนนะไอ้มึงไม่ไหวแล้วไอ้
ได้
ไปในป่าดิไปในคุกกันที่อะไร
เหี้ยคนลุก ในป่าเหรอ ป่าไหนดีวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนยิง
ใครยิง
มีคนยิงในคุก
โอ้ย
โอ้ยยิงกูยิงกูโอ้ยโอ้ย
หมอติ้น
มันอยู่ช่องกลางอยู่ช่องกลางไม่รู้ไปไหนแล้ว
ตัวอยู่ไหน พี่ตัวอยู่ใกล้ผมใช่ปะ
ฮะ
ตัวอยู่ใกล้ผมใช่ไหม
ใช่อยู่ตรง หน้าคุก
ดูฝั่งนี้ไว้กับพี่มันวิ่งมา
มันเหมือนมันน่าจะรุดไปแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้ว กูไปหลบแล้วไปขี้ก่อน เดี๋ยวกูมาทุกคน แข็งใจไว้ก่อน
ดิฟไปนะ
ไม่แล้วตัวที่อยู่ Dot ยิงมันอยู่ไหนวะ
โอ้
มันอยู่ในคุกมันอยู่ในคุกไม่รู้ไปไหนละเดี๋ยวผมหนีก่อน
ยังอยู่ชั้นสอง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 
Why
ระเบิดแก๊ส
you sorry?
บอกมัน surrender and come out ว่างั้น Put your hands up.
Surrender and come out. Put your hands up now.
Nothing gonna happen, mister.
<laughs> พูดที่อะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้เรื่องอะไรวะ เฮ้ยมันใส่หมวกกันน็อกว่ะพี่
เดี๋ยว
พี่หมอพี่ก็แก้เข้าไปเกิน
ลูกซองระวัง
สองนะพี่
พี่ก็ลูกซองเหมือนกัน
วูบเด้อ
พี่ก็ลูกซอง
เสียงมันอยู่ชั้นบนนะพี่ว่า
สายชาร์จ
ใช่ใช่เสียงอยู่ชั้นสอง ระเบิดไหมแฟดไหม แฟดไหม
ระแวงไอ้ตัวทันด้า
โอ้ยไม่เข้า มันติดเหล็ก
อะไรตายเหรอ
ไปตายพี่ผมวิ่งออกมา
บันไดขึ้นทางไหนวะ
อยู่ข้างพี่อะพี่เลยไปไหนเนี่ย ทางนี้แหละ แล้ววิ่งออกมาแล้วหันดูหันคอดูอะ
เดี๋ยวนะเปลี่ยนกระเป๋ากัน
มันมีประตูปิดหรอวะ
ไม่รู้ไปอยู่ห้องไหนเลย
ลองทันด้าเด้อ
ชั้นสองแน่นอน
วิ่งมาไม่แมน ค่อยดูฝั่งนี้อยู่แบบหมอไม่ต้องมาดูก็ได้เดี๋ยวมันเผื่อมันโดนไอ้นั่นยิง
จะเอากระเป๋า
เฮ้ยใครวิ่งไปนู่นนะใครวิ่งไปนู่นนะ
ผม
อ๋อ ฝั่งนี้คุมไม่อยู่
กระเป๋า เอากระเป๋าครับ ไปแล้วครับ
หน้าต่างมันไม่โผล่เลยใช่ไหมพี่โตหน้าต่างฝั่งเนี้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โหก็ไปเอากระเป๋าก่อนเนาะ
อะไร
เพื่ออะไรเนี่ย
อยากได้สัก
จะได้กระเป๋า
หรือต้องไปดูฝั่งนู้นนะ หมอเลยวิ่งไปดูฝั่งนู้นเลยก็ได้
ผมอยู่ข้างในอยู่แป๊บนึง
มันไอปะล่ะ
ไม่ไอไม่ไอ
ไม่ไอมันหลบได้บอกแล้วมันหลบทันมันต้องแบบห้องแบบมิดจริงๆมันห้องใหญ่
มันติดไอแล้วมันก็ไม่ไอยาวยาวเหรอ
มันติดแค่แป๊บหนึ่งมันยังมันต้องอยู่สักพักหนึ่ง
ไม่พี่มันต้องอยู่ ต้องอยู่สักพักหนึ่งเลยพี่ อ๋อเสียวทันด้าเด้อ
แล้วไปอยู่ใกล้หอด้วยมีคนมาอยู่แล้วล่ะ
มันขึ้นลง
ทำได้อยู่ในหมอกวะ
เฮ้ยเห็นหน้าไปทางขวาแล้วเหรอ
ไปทางนู้นเฉยเลย
มันขึ้นลงทางเดียว
อะไร ไม่ก็เบา
มันขึ้นลงทางเดียวใช่ไหม มันขึ้นลงทางเดียวใช่ไหม
มันมีบันไดไม่รู้มีสองทางหรือเปล่าไอ้บันไดเนี่ยพี่บันไดไอ้แทนที่เราเข้ามาฝั่งนู้นเป็นไงอะ
ไม่แน่ใจว่ะ ไปแล้ว
อืม ไม่ใช่บันไดเป็นห้อง ในห้องฝั่งเดียว
ใครว่าได้เข้าทางนี้ออกทางเนี้ย เอาไงพี่
ไม่อยากชาร์จอยู่แล้ว
ช้าปะล่ะเดี๋ยวไปด้วย
เปลี่ยนจุดนะ งั้นถ้าจะชาร์จเดี๋ยวจะไปอยู่ตรงที่พี่โตอยู่อ่ะ
ผมวิ่งลงมาแล้ว
เอาผมอยู่เนินเขาเนี่ยแหละ อยู่แถวๆตรงที่พวกพี่อยู่เมื่อกี้ ดูฮะ
วิ่งผ่านไปพี่ดูขวาบนอะ ยืนนิ่งทำไมพี่เดี๋ยวตายเลยโอ้
เฮ้ยหมอเหรอ
หมออยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างบนตอนเนี้ย
เป็นเล็งเวงผมตกใจ
ล็อกอะไรไง
คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย ว่าต้องมีคนตายคนหนึ่ง
โอ้ยจะเดินชนผมดิ
ลองให้มันพูดดิ
เฮ้ยไม่บอกผมบักเลยว่ะ
เลิกบักอย่างบักอย่าง
เลิกบักละ
ระเบียงไม่มีระเบียงไม่มีระเบียงไม่มี
จางๆค่อยๆไปอะ
โอ้
ไอ้ผม
ยโอ้
โอ้อะไรเนี่ย
มันจะรู้กันอยู่โอ้ย
ไม่ดีนะสะบัดออกทัน
โอ้ตายตายตาย
ดันไปดิพี่ อย่ากังวลนะมันอยู่ที่ไหนสักห้องนี่แหละ
ห้องนี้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 
ห้องปิดห้องปิดแป๊บนึงอย่าเพิ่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 ง
ใครยิง
อยู่ไหมอยู่ไหม
มาอยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้เนี่ย
มัน ห้องไหน
ห้องซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือผมเนี่ย
ใช่ไหม
Come on, motherfuckers, kill me!
พี่จะชาร์จพี่จะชาร์จ
ใครโดนยิงวะ
ล้ม
เฮ้ยจับมันดิมีอะไรจับมันเปล่าไอ้ตุ๊กกะลีดิ
ไม่มี
ไม่มี
จับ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 
มี เขามีนี่มันไอ้
ไม่มีไม่มีไม่มี
แป๊บนึง
กูกำลังไปกูกำลังคุยกับมัน
ปืนมันออกดึงปืนออกแล้วดึงปืนมันออกแล้วดึงปืนออกแล้วดึงปืนมันออกแล้ว
จับมันจับมัน เอาหมด
I'm sorry. I'm sorry.
โดนแล้วโดนแล้ว
เอาหมวกกันน็อกมันออกดิ
มัดได้ไหม มัดได้ไหม
มัดแล้วมัดแล้ว
มาได้
I should have never. I'm sorry. I'm sorry. Ah, apologize.
ไหนวะ
Who's this? There's four of you.
กูเข้านะกูเข้านะ
เออ
Yeah. Look at you, special ops.
พันเหวดิพัน เหวดิเดี๋ยวกูอยู่ข้างนอก อ่ะ
Team of special ops agents.
เฮ้ย
ดูเข่าด้วยดูเข่าด้วย
Jesus Christ. I'm sorry about that, misters. Apologize. Should never have shot at you in the helicopter.
Hello man Hello man
Hey,
เฮ้ยเฮีย Running Man ปะเนี่ย
I'd wave, but I can't wave.
ไม่ใช่ ไม่ใช่
I seem to be tied up. I'm bleeding, by the way.
Bro bro
If you want to keep me alive, you need to, yeah. What's your names?
We are
We already
gonna tell you that
tell you that
you need to
you need to
surrender man surrender man.
Yeah, <laughs> I've surrendered, yeah.
เฮ้ยมันมีการ์ดทองว่ะมีการ์ดทอง
<laughs> Look,
For
you got me tied up. I've surrendered. Look at
ปล่อย
now
you chaps.
ไว้เลยนี่
Wow, look at you.
I'm sorry for shooting at you. I apologise.
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมใหญ่เลยขอโทษ
Where are you from, guys?
เฮ้ยอย่ายืนตรง นั้นหมออย่ายืนหน้าต่างอยู่โดนยิง
Which country?
เพื่อนมีเครื่องมัน
I've got a nice holster that matches that plate that you've got if you want it.
ยี่สองปืนไหน
You can take everything if you want.
ที่มันไม่มี
My name's Steve, by the way.
สตีฟ
ใครคุยมันหน่อยดิ
Hello Steve. Steve.
Hey, what's your name?
How many bullet that you shoot, my friend, my friend?
What? At the helicopter?
Yep. How many bullet did you shoot?
Ah, sushi. Maybe one or two, I think.
ปลาดิบย้ายมันกิน
Not all of it. I'm not a fan of sushi. Maybe two bullets. I don't know.
Three, three. All right, all right. I'm gonna shoot you. Three bullet, three bullet. If you survive, I will let you survive. I will let you survive.
Well, I probably won't survive. I'm half health and I'm full of sushi. But thank you, mister. I mean, it was a pleasure. I didn't stand a chance to get more of you, did I?
ว่าไง
I apologise. I apologise, mister.
ยิงปืนมันทิ้ง
Forgive me for my sins.
ไม่ต้องหรอกปืนมันไม่มีกระสุน
Ah! I'm sorry, mister. Not like this. Don't shoot me like this, please. Please, at least let me give me a chance to run away. At least.
ยิงขามันไหมยิงขามันหัก
Where's the sport in killing a man tied up,
กระสุนมัน ไม่มี ปืนมันไม่มี กระสุน
puking his guts out from sushi?
เอากระสุนมันออกอะ
เออปล่อยมันก็ได้กูชอบมันว่ะกูชอบมันว่ะอย่าฆ่ามันเลย
ปืนมันไม่มีกระสุนแล้ว
Doctor.
มันมีงอนใหญ่เลยนะไอ้เหี้ยมันมีงอนใหญ่เลย
เออปล่อยมันเถอะกูชอบมันว่ะ
I'm sorry, boys. I'm sorry. I'm so sorry. I'm sorry.
กูชอบว่ะ
Got three little girls.
ใหญ่เลยอะกูอยากตาย
Alright, man, alright, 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 man. Listen to me, listen to me, listen to me.
Yeah, I'm listening. I'm listening.
Okay, we will let you live. We will let you live.
เฮ้ย
Alright, alright.
เอา
ใครเปิดประตู
Oh, mister.
But
I'm not worthy.
อะไร
I need your
I'm listening.
Pants.
You take whatever you want, mister. Take everything. Take the sushi.
Alright.
Take everything.
Take everything เลย
Take whatever you need.
ไปหยิบของไปคนละชิ้น
I'm sorry about that, boys. I should never have shot you. Forgive me, mister. Who did I shoot? I'm sorry. If I shot you, I'm sorry.
อ่าดีวะ
เดี๋ยว
Not my shoes, please. Not my shoes. No.
ไปชุด
I like you.
เอ้ยเอา
Where are you from, boys? Which country?
แล้วใครออกไปข้างล่างเนี่ย
พี่
We are from Thailand, man. Thailand, man.
Italian.
Yeah, lady boy, lady boy.
Nice.
You know.
Ciao, Bella. Bella Figra.
What?
Not อิตาเลียนมันไม่หมายถึงอิตาเลียน
What? Thailand, Thailand, man.
Oh, Thailand. Oh, ขอบคุณค่ะ
Oh,
ขอบคุณ
ครับครับ
เฮ้ยมันพูดไทยไม่รู้เรื่องเลยเฮีย
Oh, nice, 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 nice. Alright, alright. I will return your pants.
Your pants. I love your Thai language.
ไปเอาให้มันแล้วเราไปกันนะ
Oh!
โอ๊ยโอ๊ย
What's your... Oh,
ไปยิงรองเท้าทำไม
oh my shoes. Oh, mister, really? Oh.
ไปมอ
อะไรเนี่ยโอ้
ไป ทิ้งไว้มันเป็นกระสุนเล็ก
I'm sorry.
อ่ะปะ
Thailand, the number one. Oh.
Thailand number one Yeah.
Yeah, man, we will let you live.
Yeah, Thailand number one.
Okay, goodbye, goodbye.
I remember you, Thai man. I remember you. Thank you.
Okay, man. Okay, man.
Goodbye.
Goodbye, goodbye, goodbye.
ๆไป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 
Forgive me, brother. Forgive me.
ไปเลยไปเลยไปไหนก็ไปเถอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ นอนไป